พาเดินนะทุกคนเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ถ้าเข้ามาด้านซ้ายมือจะเป็นร้านลูกชิ้นเป็นเอกนะทุกคนค่ะจ้ะ สำหรับตอนนี้แอดถ่ายตอนเย็นแล้วทุกคนร้านน้องเอลก็มานะคะแต่ว่าหมดไปแล้วจ้ะทุกคนค่ะจ้ะ แดดพาเดินต่อเลยจ้ะ เป็นขนม ไข่เค้กนะคะจ้ะมีเหมือนกันนะ หรือจะเป็นกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายหม่าม้านะทุกคนมีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวแอดหมุนให้นิดนึงค่ะ เจ๊แอดหมุนนิดนึงนะ อันนี้ร้านข้าวแกงก็คือหมดแล้วนะทุกคนค่ะข้าวแกงแล้วก็พวก อ่ะหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวแอดพา ต่อนะทุกคนเป็นเต้าซ้อนะเต้าซ้อก็ยังมีอยู่จ้า เป็นกล่องละ50นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะจ๊ะเต้าซ้อนะจ้ะ ก็มี อบตรงนี้เลยนะเสร็จร้อนๆตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปต่อจ้ะร้านเต้าซ้อใช่ไหมก็จะเป็นร้านข้าวแตนนะ จ้ะตอนนี้อยู่ด้านล่างนะ3ถุงร้อยจ้ะขอลองชิมดูได้นะจ้ะ ก็คือ3ถุงร้อยจะเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นแบบ20 บาทก็คือตามนี้นะทุกคนจ้ะ อ่ะ ตามนี้เลยจ้ะเดี๋ยวแอดพาเดินต่อนะ จ้า ก็จะเป็นยาดมสมุนไพรนะโอ้ยมาอีกแล้วจ้ะสอง อยู่ด้านล่างฝั่งนี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเหมือนกันนะวันนี้กี่ร้อยโลจ้า
อันนี้250ครับ
โอ้250นะเสาร์อาทิตย์นะจ้ะมาได้นะทุกคนจ้ะตอนนี้อยู่ด้าน
ด้านหน้าด้านซ้ายใช่ใช่ด้านหน้าเลยใช่ครับ
หน้าด้านซ้ายมือนะเสาร์อาทิตย์นี้พรุ่งนี้ด้วยนะทุก
พรุ่งนี้อยู่ตรงนี้อีกวันหนึ่งอาทิตย์หน้าน่าจะอยู่ด้านบน
ค่ะ อ๋ออยู่ด้านบนโอเคจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวแอดให้ดูนะผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
<laughs> นี้เลยจ้ะ
ชิ้นใหญ่ๆชิ้นละ10 บาทครับ
10 บาทจ้านะใช่ไหมคะ
ใช่ครับขวดละ25ขวดใหญ่80ครับ
อ๋อขวดใหญ่80อ๋อทำไมมี2อย่างต่างกันยังไงคะ
อันนี้เป็นของเด็กค่ะก็คือแบบว่าไม่ได้ทำเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
มี2อย่างนะทุกคนจ้ะตามนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเตรียมนะทุกคนจ้ะเตรียมนะ จ้ะก็รอทอดตรงนั้นเลยจ้ะตอนนี้ช่วงเย็นแล้วจ้ะทุกคนอ่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าเด็กนะคะ ทุกคนค่ะ เสื้อผ้าเด็กตามนี้เลยจ้า นี่นะ เดี๋ยวแอดพาต่อเลย ค่ะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวต่อเลยนะติดฟิล์มก็มีอยู่นะคะทุกคนติดฟิล์มก็มีอยู่นะ แล้วหมุนมา หรือจะเป็น สาหร่ายวิงซับอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนจ้ะ ตามนี้ได้เลยนะ เรามาเอามุมนี้นิดนึงขอสักช็อตพ่อค้าอยู่ตรงนี้50 บาทนะทุกคนจ้ะ 50 บาทนะอ่ะ เป็นกุยช่ายหม่าม้านะกุยช่ายหม่าม้านะ25 35จ้า มาหนุนกันได้นะทุกคนตามนี้เลยจ้า อยู่ด้านล่างค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแอดพาเดินต่อนะ จ้ะ หรือจะเป็นด้านนี้ ตอนนี้ขนมเปียกปูนเหลือนิดเดียวแล้วจ้าขนมชั้นขนมเปียกปูนนะแล้วก็เป็นพุทราช็อกโกแลตนะคะทุกหมูสด หมูสดตอนนี้หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้วจ้าแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีนะจ้ะ หรือจะเป็นหมูกรอบ หมูกรอบอยู่ด้านนี้นะทุกคนก็คือยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตามนี้เลยจ้ะนะให้ดูตามนี้เลยค่ะ ยังมีอยู่นะจ้ะ เดี๋ยวแอดเดินต่อนะทุกคนค่ะ พาไปดู ของเล่นของเด็กๆนะคะมีอยู่นะคะทุกคน ค่ะ ไก่ย่างหมดแล้วจ้า20 บาทนะส้มตำก็หมดแล้วค่ะ หนังไก่ก็เหลือแค่นี้แล้วจ้า หนังไก่เหลือแค่นี้แล้วจ้า หนังไก่เหลือแค่นี้แล้วนะ
จ้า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 
แล้วก็เป็น อ๋อกล้วยก็หมดแล้วล่ะคะคุณแม่
หมดแล้วค่ะ
เหลือแค่นี้แล้วจ้า
โปรไปหมดแล้วค่ะโปรถุงแถมถุง
หมดแล้วค่ะถุงเท้าก็ยังมีอยู่นะทุกคนอยู่ด้านล่างนะคะจ้ะ
ถุงเท้าเขาก็โปรนะคะซื้อข้างแถมข้าง
อะไรนะพี่
ซื้อข้างแถมข้าง
ซื้อข้างแถมข้างโอเคค่ะ ของป้าถุงแถมถุงอันนี้ข้างแถมข้างโอเค บัวน้อยหน้าใช่ไหม นี่ร้านกะหรี่ปั๊บใช่ไหมน่าจะหมดแล้วจ้ะ ร้านหอยนางรมหอยนางรมก็คือเหลือแค่นี้แล้วนะหมดแล้วนะ เกี๊ยวกรอบหมูเด้งเหลือแค่นี้แล้วจ้าหมดแล้วจ้า
แค่นี้แล้วค่ะ
หมดแล้วนะเหลือแค่นี้นะจ้ะ เดี๋ยวพาเดินต่อเลยเป็น หมูทอดพารวยก็เหลือแค่นี้แล้วนะวันนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ตามนี้เลยจ้ะ สเต็กมาดูสเต็กต่อ สเต็กเด็กวัดเหลือแค่นี้
หมดแล้วค่ะเหลือปลาสี่กล่องสุดท้ายค่ะ
เหลือปลานะทุกคนจ๋าจ้ะ หรือจะเป็นไก่เนื้อทองไก่เนื้อทองเหลือแค่นี้แล้วค่ะ หมดแล้วนะเหลือแค่นี้ข้าวเหนียวหมดหรือยังคะคุณแม่
ข้าวเหนียวมีค่ะ
อ๋อมีข้าวเหนียวลืมผัวนะทุกคน จำได้ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจ้ะ ก็จะเหลือตามนี้นะ ใกล้จะหมดแล้วจ้ะหรืออีก ด้านนึงคือไก่บึ้มใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไก่บึ้มก็คือ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันจ้ะทุกคนค่ะ นี่นะเอาให้ดูเหลือแค่นี้คือใกล้จะหมดแล้วนะ จ้ะ
เออลืมซื้อน้ำเลยอ่ะ
แอดหมุน อันนี้คือปิ้งหมดแล้วหมดแล้วหมดตั้งนาน
หมดแล้วค่ะจ้า
หมดตั้งแต่บ่ายโมงแล้วใช่ไหมโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแอดหมุนต่อจ้ะ ตามนี้นะ
เล็กพิเศษ2
นี่เป็นแอดเดินเร็วนิดนึงจ้ะ เดินย้อนกลับไปนะ เผื่อจะได้คนละมุม นะคะ เกี๊ยวกรอบตอนนี้ประมาณบ่าย คือ บางร้านก็จะเก็บแล้วนะทุกคนอันนี้จะบ่าย 3:40ค่ะประมาณนะโดยประมาณค่ะทุกคน จ้ะ พอดีช่วงเช้าแอดมาไม่ทันอ่ะทุกคน แอดมาก็เที่ยงแอดไม่เคยทันเลยค่ะ <laughs> เหลือตามนี้นะ อ๋ออันนี้ขายยังไงแล้วอ่ะ
อันนี้เหลือ10 บาทแล้วครับลดแล้ว
อ๋อก็คือลดนะชิ้นละ10ตามนี้เลยนะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะนี่5 บาทจ้ะ
นี่5 บาท
หนังไก่ก็เหมือนเดิมนะ30ค่ะจ้ะ เดี๋ยว แอดพาต่อนะ ตามนี้เลยจ้ะ แอดหมุนให้นิดนึง กะเพราพาเพลิน จะหมดแล้วจ้าเหลือแค่นี้แล้ว
อันนี้ไข่เจียวหมูสับ
ตามนี้นะหมดแล้วหมดเลยจ้า หรือจะเป็นน้ำส้มน้ำส้ม
อันนี้ขวดละ55 2 ขวด100เลยนะจ๊ะเลือกเลยค่ะ อันนี้10 ขวด70 บาทค่ะ เลือกได้เลยชิมฟรีนะคะ
ตอนนี้มาขายน้ำส้มแล้ว
ว่าง
ของตัวเองหมดแล้วใช่ไหม พีพรก็เหลือแค่นี้แล้วนะจ๊ะมาหนุนกันได้จ้ะ จะหมดแล้วใช่ไหมโดนข้างหลังหมดแล้วเหลือแค่นี้ที่โชว์แล้ว ขอบคุณค่ะ บาร์บีคิวมีหมูมีไก่นะทุกคนโอ้ เหลือแค่นี้แล้วร้อนๆเลยทุกคนมีทาเนยด้วยหอมๆนะคะทุกคนค่ะมาละ10 บาทเองค่ะ3 ไม้ 20ด้วยราคาดีมากค่ะ เดี๋ยวแอปพาเดินต่อค่ะ เป็นแกงเขียวหวานนะจะกินขนมจีนเลยค่ะ เหลือปลากายอย่างเดียวเหรอใช่ แล้วก็ปลาดุกฟูใช่ไหมใช่ นี่เลยจ้ะ4 โมงแล้วเนาะจะหมดแล้ว มาส่องดู4 โมงร้านนี้ เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ ขาหมูเยอรมันนะเหลือแค่นี้แล้วนะหางหมูก็เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ อย่างอื่นก็คือตามนี้เลยหมดแล้วจ้ะ ตอน4 โมงแล้วจ้ะทุกคนเตรียมตัวเก็บแล้วจ้ะหมดแล้วจ้ะขอบคุณค่ะ หรือจะเป็นผัดไทย ผัดไทยก็เหลือ2กล่องแล้วจ้ะ2กล่องหมดแล้วนะ มาดูไข่หงส์จ้ะไข่หงส์ขนมเผือกเหลือแค่นี้แล้วจ้าหมดแล้วนะ เหลือแค่นี้แล้วจ้ะจ้า เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอดก็เหลือแค่นี้แล้วค่ะ หมดแล้วจ้ะ มาดู ห่อหมกนะคะ ห่อหมกนิดนึง
เดี๋ยวซื้อสุดท้ายแล้วค่ะ
ซึ้งสุดท้ายแล้วจ้ะซึ้งแค่ไหน
น้ำตาไหลเลย
โอเค รับมุกเก่งมาก
ใช่
ตามนี้นะคะทุกคนคือหมดแล้วนะจ๊ะช่วงเย็นก็คือจะหมดแล้วตามนี้เลยจ้ะขอบคุณค่ะ จ้ะ อันนี้ก็คือไปตั้งแต่ บ่าย 2แล้วนะทุกคนข้าวหลามนะทุกคนจ๋าจ้ะ เดี๋ยวแอดแทนตรงนี้นิดนึงตรงนี้จะเป็นกิจกรรมต้นบุญน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมนะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมรวบรวมนะทุกคนเดี๋ยวแอดพาเดินต่อเลยนะคะ ตามนี้เลยจ้ะ ลำไยหมดแล้วปลาส้มหมดแล้ว น้ำอัดลมวุ้น แคบหมู จ้ะ4 โมงแล้วทุกคนมันจะหมดแล้วจ้ะ เหลือประมาณแค่นี้แล้วจ้ะทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านหมดแล้วจ้ะ จอก็จะหมดแล้วจ้ะ มาดูข้าวขาหมูหมดแล้วใช่ไหม มีเหลือแค่นี้ที่บอกว่ามี <laughs> 4 ถุงคือมีเอาทำทั้งหมดกี่หม้อ 6 หม้อคือตามนี้นะของเขาก็คือเป็นเรื่องปกตินะทุกคนจ้ะขายตามนี้เหลือแค่นี้แล้วนะ
คากี3ขา100ค่ะ4ชุดสุดท้ายค่ะ
จ้าไปดีกว่าให้ลูกค้าเข้าทุกคนจ้ะ น้ำดอก มะพร้าวสดนะคะทุกคนอ่ะ หรือจะเป็นเค้ก นะ เค้กก็ตามนี้เลยจ้ะ หรือจะเป็น ปังนมสดนี่เลยจ้ะ โอ้อันนี้เป็นโอ้น่ากินมาก เป็นเซตแบบนี้น่ากินอ่ะทุกคน4 แถม 1โอ้นี่เป็นแบบนี้เลยนะ นี่โอ้
นะคะอบสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ
จ้า ตามนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแอดแพนกลับมานิดนึง ร้านจ๋อ จะหมดแล้วจ้า แอดส่องมาดูคือจะหมดแล้วแหละทุกคน ใช่ไหม ตามนี้เลยจะหมดแล้วจ้ะ โอ้ไม่ว่าจะเป็น นี้เป็นอะไรนะ mermaid อะไรสักอย่าง ออโรราเจ้าหญิงอะทุกคน <laughs> โคตรเจ้าหญิง เจ้าหญิงทุกเจ้าหญิงอะ
เจ้าหญิงรวมอยู่ตรงนี้แล้ว
<laughs> นี่จ้ะเหลือแค่นี้แล้วจ้าขอบคุณค่ะแอดหมุนต่อ จ้ะ อ่ะ น้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นจ้ะ <laughs> น้ำส้มคั้นนะหรือว่าจะเป็นสโลบี้นะทุกคนจ้ะ ตามนี้นะ แล้วก็จะเป็น สาลี่นะทุกคนสาลี่ก็ได้อยู่นะคะทุกคนค่ะ สาลี่นะจ้ะ เป็นร้านที่เป็นฮาลาลนะทุกคนจ้ะ ปลาทูนะ ปลาโอหมดแล้วเหรอคะ
ปลาโอหมดจ้า
หมดแล้วอ๋อขอบคุณค่ะโอ้ร้านนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน
หมดครับหกหมด
หมด โอ้
ล้อเล่นหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมโอเคโอเค <laughs> จ้ะ เป็นสโลบี้นะทุกคนสโลบี้ตามนี้เลยจ้ะตามนี้นะจ้ะ แล้วก็เป็นหมึกย่าง ตามนี้เลยจ้ะ หรือจะเป็น ข้าวหน้าหมูทอด มาแอบส่องเหลือแค่นี้แล้วจ้ะ
ใช่ครับ
ขอเปิด ขอแอบเปิดทุกคนนี่ทำแบบนี้ ได้เลยนะขีด35จ้ะ3ขีด100เป็น ข้าวเหนียวหมู20นะหรือจะเป็นข้าวนะ ตามนี้เลยจ้ะอ๋อ ร้านนี้โอ้บ้าบินไปแล้วจ้าบ้าบิน <laughs> บ้าบินไปแล้วจ้าหมดแล้วจ้า แล้วก็เป็นลูกชิ้นนึ่งนะทุกคนจ้ะตามนี้ยังมีอยู่นะเป็นพวกผักพวกยำอะไรให้เรียบร้อยเลยจ้ะสำหรับด้านนี้ทุกคนผักก็คือเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำลำไย เป็นน้ำ ใบบัวบกน้ำอ้อยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นะแล้วก็เป็นวุ้นจ้ะวุ้นก็ยังมีนะคะ ถ้าเข้ามาด้านหน้าใช่ไหม ก็จะเป็นน้ำยานะ น้ำยากะทิ น้ำยากะทิน้ำยา ป่านะทุกคนค่ะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพีชลูกพีชเกาหลีนะ ลูกละ35จ้ะแล้วก็แอปเปิลแอรี่นะทับทิมตูนิเซียนะคะโอ้เกี๊ยวหมูเด้งหมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้าเกี๊ยวหมูเด้ง เดี๋ยวแค่เหลือแค่นี้นะทุกคนหมดแล้วจ้ะอ่ะ เดี๋ยวไปต่อเลยค่ะ สำหรับกุ้งเผาก็เหลือแค่นี้นะ เป็นแบบต้มนะทุกคนจ้ะแล้วก็เป็นแบบ เผานะจ้ะ สำหรับ ลอดช่องนะทุกคนลอดช่องเฟสคือหมดแล้วจ้ะ ผ้าถุงก็มีเรื่อยๆนะทุกคนจ๋าได้เรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวแอดพาหมุนเดินอีกรอบนะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวแอดหมุนพาไป แหนมก็ยังมีเหมือนเดิม75นะคะทุกคน แหนมพวงละ75จ้ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ <laughs> ชื่ออะไรบ้างคะ
เสียงเสียงกับใสใส
เฉียงเฉียงใสใส ตาเอ๋ตาเอ๋ตัวไหนเฉียงเฉียงตัวไหนใสใส อ๋อใสใสตัวน่ารัก น่ารักอุ้ยหอมด้วย หิวไหมลูกหิวไหมหิวไหม ตาเอ๋ <laughs> บายบายขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้ะน้องหมาไปแล้ว จ้ะ เดี๋ยวแอดอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้น <laughs> เดี๋ยวแอดเดินทางนี้นะทุกคนวันนี้จ้ะ จะเป็นพวกลอตเตอรี่ก็มีนะคะ จะเป็นไผ่ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น โอ้ เพลินปลาทูหมดแล้วล่ะใช่ไหม
จะไปเที่ยวตลาดเย็นต่อแล้ว
ไปเที่ยว ตลาดเย็นแล้วใช่ไหมโอเคค่ะขอบคุณค่ะนะแตงโม แตงโมก็มี จ้ะแล้วเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วล่ะ หรือจะเป็นทอดมันปลากรายยังมีอยู่นะ ทอดมันปลากรายยังมีอยู่นะคะ เป็น ข้าวผัดปูก็มีอยู่นะคะทุกคนข้าวผัดปูจ้า เดี๋ยวพาต่อนะ ปัทมาปลาทูยังมีอยู่นะคะ
ปัตมาปลาทูยักษ์เลยค่ะ
จ้ะตามนี้นะ100จ้ะ เหลืออยู่นิดนึง ผลไม้ดองจ้ะตามนี้นะจะหมดแล้วจ้าอู้นี่ยังได้เรื่อยๆนะอันนี้นะ อันนี้เลยจ้ะนี่เลยจ้ะ35 บาทนะทุกคน จ้ะ ให้ดู ตามนี้เลยจ้ะ ของเจมด ไหนไปดูของเจมดอันนี้เหลือโล
60โอ้ยไม่ใช่
650
150
นี้เหลือเป็นเกรด650นะจ๊ะทุกคนโลละนะคะ นี่นะแบบนี้ก็100จ้ะ แล้วก็20 บาทตามนี้เลยจ้ะ แบบนี้100นะ จ้ะแล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
100ค่ะ
อ๋อ100เหมือนกันจ้ะ แล้วแต่ความแน่นนะเดี๋ยวแอนให้ดูข้างหลังนิดนึงนี่จากกวนอยู่ตรงนี้เลยนะ ทุเรียนกวนอยู่ตรงนี้นะทุกคนจ๋าจ้ะ เดี๋ยวแอนให้ดู แพ็กเกจก็ตามนี้เลย นี่เลยจ้ะ20 บาทจาก170นะคะครึ่งกิโลนะจ้ะ อุ้ยจะหมดเหลือแค่นี้แล้ว
จ้ะ
หมดแล้วจ้าทุกคนจ๋าตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไปต่อ <laughs> ทุเรียน ส้มโอนะคะทุกคนจ้ะ มาทักทายหมดแล้วเหรอคะหมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วจ้าบ่าย 3ก็ ใช่ไหมหมดแล้วจ้ะตามนี้เลยจ้ะ ขนมหวานขนมหวานตามนี้นะคะทุกคนขนมหวาน อ่ะ
ครับเลย
เดี๋ยว ต้องเอามุมนี้
ครับ
นี้นะ
ในกล่องละ100นะครับ
แค่นี้แล้วจ้ะ
150อ่ะ 150
ผู้ใหญ่วัน นะอีกรอบเผื่อติด ตามนี้นะคะทุกคนจ้ะอ่ะ หรือจะเป็นเครปเย็น เค้กนมสดค่ะ ตามนี้นะ แต่แค่นี้แล้วจ้า
80 บาทเลยจ้าไว้ดูก่อนได้นะคะ
หรือจะเป็นกาแฟ กาแฟ กาแฟก็ตามนี้นะทุกคนจ้ะเป็นกาแฟบังนะจ้ะ ตามนี้ค่ะ ไปให้ดูมุมนี้นะ ใจ <laughs> ได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ตามนี้นะคะ ร้านอร่อยดูดนิ้วหมดแล้วจ้ะ หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วจ้ะ หรือจะเป็นหมูนะตอนนี้เหลือ สองอย่างแล้วเหรอจ๊ะเหลือหมูกับกุ้งค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วจ้ะมันจะ4 โมงแล้วทุกคนจ้ะ
ใหม่ๆเลยนะคะ
อะไรจ้ะ จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสุดท้ายแล้วใช่ไหม
จ้าสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วหมดแล้วจ้ะ แบบนี้นะ
ร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนๆเลยจ้ะ20 บาทจ้า อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะขนมตาลหมดแล้ว หมดแล้ววันนี้แอดกินด้วยทุกคน <laughs> อร่อยมาก หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วเนาะจ้ะ หรือจะเป็น พรุ่งนี้มาใหม่นะอ่ะห่อหมกยังมีอยู่นะสวัสดีค่ะลูกชิ้นปลากายปลา ช่อนไร้ก้างนะคะมาอุดหนุนกันได้จ้ะอ่ะ แอดพาต่อเลยค่ะ ไปที่ ร้าน ข้าวหน้าหมูอบนะข้าวหน้าหมูอบก็เหลือแค่นี้นะทุกคนจ๋าเหลือแค่นี้แล้วนะ จ้ะหมดแล้วจ้ะเหลือแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวแอดพาเดินต่อเลยนะ ไส้กรอกอีสานเหลือแค่นี้แล้วจ้าหมดแล้วค่ะ หรือจะเป็นเกี๊ยวซ่า ปอเปี๊ยะนะยังมีอยู่นะ มาสั่งกันได้นะจ้าทุกคนมาอุดหนุนกันได้นะตามนี้เลยนะอันนี้เท่าไหร่เหรอคะแบบนี้
100ลูก
อ๋อแบบใหญ่100นะแบบ เซตเล็กก็คือ50นะทุกคนจ๋าค่ะ4 ขีด 100คู่ <laughs> ไปต่อค่ะ หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะได้เรื่อยๆนะ50แบบนี้50แบบนี้100
จ้าชุดเล็กชุดใหญ่จ้า
ได้เลยนะ
ชุดใหญ่20 ไม้จ้า
จ้าแล้วก็เป็นเครื่องตามนี้นะหรือขนมปังก็มีนะทุกคนจ้ะจ้ะ นะใกล้จะหมดแล้วจ้า เป็นตัวแล้วนะ4 โมงกว่าแล้วจ้า เริ่มเก็บแล้วจ้าหมดแล้วจ้ะ แอดมาต่อเลย ของพี่ป๋องนะทุกคนก็เหลือตามนี้นะ นี่เป็นปลาดุก20ปลาสลิด30นะคะ อันนี้ปลาช่อนใช่ไหมลูกปลาช่อน40ค่ะ ตามนี้นะเดี๋ยวให้ดู หรือจะซื้อไปทอดเองก็เป็นกิโลโลตามนี้เลยนะคะทุกคนจ้ะ